Foxky JP สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนไวยากรณ์รูป てからนะคะ てからก็คือการทำให้กริยาที่1เนี่ยนะคะผันให้เป็นรูป てนะคะ เติม からเข้าไปแล้วก็จะเกิดกริยาที่2นะคะ มันจะแปลว่าหลังจากที่เกิด1แล้วก็จะเกิด2อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้อาจจะงงๆนะคะ ว่าอะไรเกิด1เกิด2นะคะ อ่ะ สมมุติมีคนถามเราว่าโมโกฮังโอทาเบมาชิตากะอีกรอบนะคะโมโกฮังโอทาเบมาชิตากะมันก็จะแปลว่ากินข้าวแล้วหรือยังมีคนถามว่ากินข้าวแล้วหรือยังนะคะ อ่ะ เราบอกเขาไปว่าโคโนจิโกโตกะโอวาเตะคาระทาเบมัส โคโนจิโกโตกะโอวาเตะคาระทาเบมัส มันก็จะแปลว่าหลังจากเสร็จงานนี้ก็จะกินนะคะ โคโนจิโกโตะงานนี้ โอวัตเตะมาจากโอวาริมัสนะคะ ผันเป็นรูปเตะก็เป็นโอวัตเตะเติมขระเข้าไป มันจะแปลว่าหลังจากที่เกิดหนึ่งหลังจากเสร็จงานก็จะกินนะคะทาเบมัสคือจะกินนะคะ อ่ะมาดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเราพูดว่าโอกาเนโอโอโรชิเตะคาระไคโมโนนิอิคิมัส โอกาเนโอโอโรชิเตะคาระไคโมโนนิอิคิมัสก็คือหลังจากนะคะหลังจากที่กดเงินหรือถอนเงินนะคะ ก็จะไปไหนคะไปซื้อของ ก็จะไปซื้อของ นะคะ อ่ะ มาดูอีกประโยคนึงนะคะ 昨日仕事が終わってから飲みに行きました。昨日仕事が終わってから飲みに行きましたมันก็จะแปลว่าเมื่อวาน昨日คือเมื่อวาน เมื่อวานหลังจากที่เลิกงานนะคะ ก็ไปดื่มนะคะ อ่ะทีเนี้ยถ้าเราอยากจะบอกเกี่ยวกับ tense นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยเขาจะมาดูที่กริยาตัวที่สองเห็นไหมคะว่าอิคิมาชิตะมันคือไปแล้ว ต่อให้ไม่มีคำว่าเมื่อวาน ไม่มีคำว่าคิโนนะคะ แค่พูดว่าจิโกโตกะโอวาเตะคาระโนมินิอิคิมาชิตะเขาก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อ หลังจากที่เลิกงานก็ไปดื่ม แสดงว่าเขาไปมาแล้ว อาจจะไม่รู้วันไหนนะคะ มาดูกันต่อนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าโอกาเนโออิเลเตะคาระโบดังโอ โอชิเตะกุดาไซ อ่ะอีกรอบนะคะ หนึ่งนะคะ โอชิเตะนะคะ โอชิเตะกุดาไซอ่ะโอกาเนโออิเลเตะคาระก็คือหลังจากที่ใส่เงิน หรือหยอดเงินหลังจากที่เราหยอดเงินไปหรือใส่เงินเข้าไปนะคะอิเลเตะมาจากอิริมัสนะคะมาจากอิเลมัส หลังจากที่ใส่เงินเข้าไป แล้วทำไมคะโบดังโอ โอชิเตกุดาไซก็กรุณากดปุ่มอาจจะเป็นเครื่องขายสินค้าอัตโนมัตินะคะ ต่อนะคะ電話をかけてからお客さんの事務所へ行きます電話をかけてからหลังจากที่โทรศัพท์นะคะหลังจากโทรศัพท์ก็จะทำไมคะไป行きますไปที่ไหนคะお客さんの事務所お客さんの事務所ก็คือไปที่ออฟฟิศลูกค้าเขาก็อาจจะต้องโทรไปนัดก่อนนะคะแล้วค่อยเข้าไปที่ออฟฟิศลูกค้านะคะเนี่ยค่ะถ้าเราอยากจะไปบอกเขาว่าหลังจากที่ทำอะไรแล้วจะทำอะไรต่อเงี้ยเราก็สามารถใช้เป็นโครงสร้างนี้ได้นะคะเช่นหลังจากดูทีวีจะไปอาบน้ำแบบเนี้ยหลังจากอะไรดีหลังจากไปออกกำลังกายแล้วจะไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรก็ว่าไปนะคะได้หมดเลยนะคะลองเอาโครงสร้างนี้ไปใช้กันดูนะคะ